สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกมPokemon Unite นะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับมาดูกิจกรรมใหม่เลยแล้วกันก็อัปเดตในส่วนของฮาโลวีนนะฮะก็ background ก็เปลี่ยนด้วยนะครับเรามาดูรายละเอียดข้างในกันนะครับมีอะไรบ้างครับติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยแล้วกันนะครับผมโอเค ก็กิจฮาโลวีนนะครับมันก็มีอย่างเงี้ยมาทุกปีนะปีแล้วมันก็มีนะมาดูปีนี้กันนะครับมันมีอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับผม เป็นรับชมได้เลยแล้วกันนะครับตรงนี้ อันนี้จะเป็น อ๋อ มันจะเป็นแลกของรางวัลนะครับ มันจะให้เรายิง ลูกพลังนะครับเนี่ยเครื่องจ่ายรางวัล โอเคอันนี้ไปเลือกเอานะครับว่าอยากได้อะไร โอเคเรามาดูอันนี้มันกิจเก่าละเรามาดูกิจใหม่กันดีกว่า ในส่วนของกิจใหม่เนี่ยนะครับสิ่งแรกเลยนะครับนี่เลยครับจะมีคำว่าหลอกหรือเลี้ยงมันจะเป็นตู้ฮาโลวีนนะครับก็คือมันให้เราเหรียญนะครับเหรียญฮาโลวีนตรงนี้ก็หาได้จากกิจกรรมเนาะ นี่ครับแล้วก็มาแลกเป็นกรอบรูปตรงนี้ได้นะครับ ก็ครบ40นะนี่ครับเริ่มต้นจากการ login ก่อนนะครับได้20เหรียญ แล้วก็มีภารกิจทางด้านขวานะฮะก็วันหนึ่งเนี่ยจะได้100เหรียญนะครับเรามาดูกันมีอะไรบ้างครับ ก็ แลกรางวัลที่แคปซูล1ครั้งก็ได้10เหรียญนะแล้วก็ จัดฟักทองนะครับ10ครั้งนะครับ ก็ได้20เหรียญนะฮะ แล้วก็เข้าร่วมแข่งค่ำคืนแห่งฮาโลวีนนะครับที่เมอร์สเตเดียมนะครับก็ได้30ชนะ battle นะครับก็ได้อีกนะฮะเบ็ดเสร็จเนี่ยรวมกันอยู่ที่ประมาณ100เหรียญ แล้วก็100เหรียญตรงนี้ครับมาทำการสุ่มตู้ตรงนี้ได้ไอผมสุ่มให้ดูก่อนเลยแล้วกันครั้งแรก ได้อะไรเอ่ย ได้ แท่นพลังงานนะครับผมแล้วก็มาลองทำภารกิจดูนะครับแล้วก็มาหมุนดูนี่ครับพอเรากด1ครั้งมันก็จะเป็น1/40เห็นไหมฮะแล้วก็ถ้าครบ40ก็จะได้กรอบรูปไป นี่ครับพอเรากดแท่นเมื่อกี้เราก็ได้อีก10เห็นไหมฮะสะสมกันไปแล้วกันตรงนี้ อันนี้กิจกรรมที่1นะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมถัดไปอันจะเป็นกิจกรรม login อยู่แล้ว AOS อันนี้ทำปกติ กิจคงค้างนะครับ โอเค หมดแล้วครับทางด้านขวามือนี่ mimikyu ครับวันนี้ mimikyu เข้านะครับแต่ว่ายังไม่ได้ระบุเวลานะครับแต่ว่าจะเข้าวันนี้แหละนะครับเดี๋ยวรอเรื่องเวลานิดนึงนะครับระบบกำลังเอา mimikyu เข้านะครับช่วงวัน2วันนี้นะครับ ตามกำหนดการเนี่ยมันเขียนว่า19นะก็คือวันนี้นะครับผม แต่วันนี้ผมอาจจะ log on เร็วไปหน่อย นะครับผม โอเคเดี๋ยว mimikyu เนี่ยเดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีนึงจริงผมมีคลิป แนะนำ mimikyu ไปแล้วนะครับพวก skill ต่างๆสามารถรับชมได้ ต่อมาครับจะเป็นในส่วนของ Battle Pass ใหม่นะฮะ ก็จะเป็นธีมของบังกิรัสกับมูอุนะฮะนี่โคตรเท่เลยเป็นธีมกิโมโนนะฮะผมเป็นชุด น่าจะเป็นชุดประจำชาติญี่ปุ่นมั้ง เท่ๆนะ กึ่งๆโซโม่เลยนะ ไอ้บังกีรัฟมันใส่แล้วมันเหมือนซูโม่นะ นี่ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เก่งอยู่นะครับเป็นตัวตีระยะประชิด นี่อย่างเท่เลยนะครับ นี่อีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับให้ดูนะครับตัวอย่างนะฮะ Battle Pass ซีซั่นนี้นะฮะล่าสุดเลยนะครับ อยู่ในส่วนของกิจกรรมฮาโลวีนเนี่ยมันจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับอันนี้ให้ดูวันแรกก่อนเลยนะครับมันอัพวันแรกนะ โอเคเป็นเซตกิโมโนนะครับประมาณนี้เลยนะครับก็มีชุดชิ้นส่วนเลย ตั้งแต่หัวจดเท้านะครับเป็นชุดเต็มชุดแยก ก็ว่ากันไปเนาะตรงนี้ อันนี้ต้องเป็นสายเติมนะครับถึงจะได้นะ โอเคเรียบร้อยนะครับถัดไปนะครับเราไปดูกิจถัดไปกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวผมกด ตู้พลังงานแป๊บนึงหาเหรียญ ได้เหรียญปากกาเบนมานะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับกิจถัดไปเนี่ยเป็นกิจที่ แมปใหม่นะครับผม ก็เป็นในส่วนของนี่ครับ ค่ำคืนแห่งฮาโลวีนนะครับเมอร์สเตเดียมนะครับเขาจะพลิกโฉมเมอร์สเตเดียมนะครับให้เป็น สนามต่อสู้นะครับในธีมฮาโลวีนนั่นเอง ก็เป็นการต่อสู้ battle 4 ต่อ 4 ครับในระยะเวลา 5 นาทีนะครับ วิธีการเล่นเนี่ยไม่ยากเลยนะครับแค่นะครับผู้เล่นเนี่ยนะครับ สู้แล้วก็แข่งคะแนนเหมือนเดิมแล้วก็มันจะมีกิมมิคเล็กน้อยก็คือ จะมียิงฟักทองนะครับใส่ นะครับศัตรูนะฮะให้ศัตรูเป็นฟักทองขยับตัวไม่ได้ขยับได้นิดหน่อยครับแต่ว่าใช้ skill ไม่ได้ต้องรอแป๊บนึงมันถึงจะกลับร่างเดิมก็สนุกดีเหมือนกันนะครับ เป็นมินิเกมเพราะว่ามินิเกมตรงนี้ถ้าเกิดเราเล่นเนี่ยเราจะได้เหรียญฮาโลวีนด้วย นะครับผมก็เหรียญฮาโลวีนเนี่ยเอาไปแลกตรงหมุนตู้ได้อีกรอบหนึ่งนะครับตรงนี้ จัดกันหน่อยนึงนะครับ5 นาทีนะครับแป๊บเดียวนะครับเล่นจบไวมากนะครับช่วงกิจกรรมเนี่ยเขาจะเล่นกันเยอะนะครับก็จะสามารถจับคู่ได้เร็วนะฮะ ก็สำหรับใครที่อยากเล่นไต่แรงนะครับหรือเล่นสู้ด้วยกันก็สามารถคอมเมนต์มานัดแนะกันได้นะครับ add เพื่อนกันมาได้นะครับ อันนี้ไม่ต้องเล่นกับเพื่อนครับถึงจะสนุกนะเล่นกับ AI ไม่ค่อยมันเท่าไหร่ เดี๋ยวก็จับคู่ยากนิดนึงนะฮะ ต้องหาช่วงเวลาให้ดีๆหน่อย ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วสำหรับ Pokemon Unite นะฮะ ก็เคยเล่นไปช่วงหนึ่งเมื่อเดือนที่แล้วก็คือเล่นเกือบทุกวันเลยก็คือรีวิวนะครับตัวใหม่ประมาณ10ตัวได้ หยุดเล่นไป5เดือนโปเกมอนมาใหม่ทั้ง10ตัวก็เลยรีวิวไปเรียบร้อยครบทุกตัวแล้ว แล้วก็พักไปสัก 2-3 สัปดาห์เพิ่งจะกลับมาทำอีกรอบนึง โอเคครับเริ่มกันเลยนะครับผมเล่นเป็นซาเชียน ตรงสายนี่ผมเล่นสายฟันแหลกสายฟันเร็วแล้วกันไม่ได้อะไรมากตรงนี้ ไปลุยกัน ซาเชียนมันจะมีความสามารถพิเศษคือเก็บ EOS ได้ ไปครับทุบกันเลย7คะแนน ตุ้ม นี่เนี่ยตีมันไปดิ เลเวลขึ้นแล้วอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นท่านี้ ช่วยเพื่อนตีหน่อย ผมเล่นสาย Metal Claw นะครับ โอเคป้อมแตกมีป้อมแค่2ป้อมเองอะ แป๊บเดียวมันไวมากนะครับแป๊บเดียวจบ เนี่ยปะเรายิงฟักทองได้นะครับ ให้เป้าหมายเป็นฟักทองได้ นี่ยิงใส่ครับไป ฟึบ โอเค2-2แล้วเท่ากันแล้ว นี่ไงเป็นฟักทองเห็นไหม มันก็จะเดินช้าแล้วมันก็จะได้แค่กระโดดพุ่งชนเราเฉยนี่ไงยังไงผมโดนนะผมพุ่งชนได้ ประมาณไม่ถึง5วิมันก็กลับร่างเดิมอะ มันมีผลต่อ achievement ด้วยไงก็ลองเล่นดูตรงนี้ โอ้โห โดนยิงรัวเลยอะ ตายครับโดนลุมเมื่อกี้ 3-4 ตัว เอาละครับมาเลนล่างบ้าง เมื่อกี้ไปอยู่ข้างบนครับโดนสอย เฮ้ยข้างบนมาแล้ว มาริว นี่เราเข้าไปช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนอ้าวหาย นี่กาเบียดโอ้แม่งเฝ้าป้อมเลยเว้ยนี่ <laughs> เรียบร้อยครับเฮ้ยโอ้โหเป็นกำแม่งเป็นฟักทองแม่งก็กระแทกเราได้เว้ย โอเค เราจะดังป้อมกลางเหลือ15วิครับ หมดแล้ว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 หมดเลยนะ อุ้ยล่วงไปเลยนั่นแหละไปแล้วหนึ่ง โอ้ไม่ทันละชูดไม่ทันละ เฮ้ยเอาเวนกรรมไปเด้งออกทางขวาอีกโถ่ เอาติด โอเคประมาณนี้ครับน่าจะชนะอยู่นะ ชูดไปไม่กี่คะแนนเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ชูดกันนะครับ หลายคนก็ไม่ค่อยได้ชูด ชนะไหม ชนะ50แต้ม นะคะแนนมันไล่ๆกันนะไม่ค่อยมีใครได้ชูดนะ โอเคครับผมก็ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ครับท่านชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับเดี๋ยวมิมิคิวเข้าก็ให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับผม